ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ข้ามีป้ายคำสั่งสายหมอก เหตุใดข้าต้องอยู่ปลายแถว ช่วงนี้มีป้ายคำสั่งปลอมอยู่มากมาย
ข้าจะปล่อยให้ศิษย์น้องอู้ฉิงเผชิญหน้าคนเดียวไม่ได้
หากเจ้าไม่ได้ไปต่อแถวก็อย่าหาว่าข้าไม่สุภาพกับเจ้า
ท่านลองตรวจสอบดู
ว่ามันใช่ของปลอมหรือไม่ แสงนี้ โอ้ ป้ายคำสั่งนี้ ป้ายคำสั่งสายหมอกนี้เป็นของจริง ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย อะไร ป้ายคำสั่งสายหมอกในมือของเจ้านั่นเป็นของจริงหรือ ผู้อาวุโส ข้ามีศิษย์พี่คนหนึ่ง หวังว่าท่านจะให้พวกเราเข้าไป นางมีนามว่าอันใดหรือ นางมีนามว่าเจียงว่านซื่อ เป็นศิษย์ของผู้อาวุโสซิวซุยแห่งเกาะลาลักเดียวใจเดียว โอ้ เทพสตรีเพียวเหมียว เทพสตรีเพียวเหมียว ได้บอกไว้แล้วว่าหากศิษย์ของผู้อาวุโสชิวซุยเดินทางมาก็อนุญาตให้เข้าไปได้เลย ขอบคุณผู้อาวุโส ศิษย์พี่เจียงไปกันเถอะ
อืม
เวรยามที่นี่ล้วนเป็นผู้เยี่ยมยุทธระดับปราชญ์ยุทธทั้งนั้น
ยอดเขาสายหมอกเป็นดินแดนแปลกประหลาดที่ยืดชีวิตให้ยืนยาวได้ ผู้เยี่ยมยุทธจึงอยากมาอาศัยอยู่สถานที่แห่งนี้ ศิษย์น้องอู่ฉิง นี่มันก็ดึกมากแล้ว เจ้าไปพักผ่อนเถอะ เจ้าเป็นศิษย์ของชิวฉานเฟิงหรือ
เรียนผู้อาวุโส ข้าน้อยเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสชิวฉานเฟิง แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่เผยโฉมหน้าที่แท้จริง แม้นี่จะเป็นความปรารถนาของอาจารย์ แต่ผู้น้อยก็ไม่กล้าปิดบังต่อผู้อาวุโส
ผู้เยาว์งั้นเหรือ อีกไม่นาน อีกไม่กี่วัน ดินแดนตราประทับสวรรค์อมตะจะเปิดขึ้น เก็บสิ่งนี้เอาไว้ให้ดี เจ้าไม่จำเป็นต้องเข้าการทดสอบ
ขอบคุณผู้อาวุโส
ว่านซื่อ เจ้าต้องฝึกฝนให้มากขึ้นกว่านี้ อย่าได้ทำให้อาจารย์ของเจ้าเสียชื่อล่ะ ข้าวานซื่อจะฝึกฝนให้หนักเจ้าค่ะ ชิวซุย ข้าขอตัวก่อน คุยกับฉู่เฟิงเรื่องเด็กคนนั้นด้วยล่ะ
เด็กคนนั้นหรือว่าจะเป็นเหยียนหลู่ยู่
เป็นเพราะว่านางฝึกทักษะศาสตร์มืดต้องห้าม จนกระทั่งภูตผีปีศาจตนนี้ถือกำเนิดใหม่ในร่างของนาง จึงเป็นเรื่องยากที่จะขับไล่ ตามที่เพียวเมียวกล่าว นางคงฝึกฝนมันจนสำเร็จ ไม่เช่นนั้นภูตผีปีศาจตนนี้คงไม่มีทางถือกำเนิดได้ หากไม่รีบขับไล่มันออกไปจากร่างของเหยียนหลู่ยู่ มันจะควบคุมร่างของนางโดยสมบูรณ์ เหตุผลที่นางยังมีสติสัมปชัญญะ คงเป็นเพราะว่าเจ้าภูตผีปีศาจยังไม่อาจครอบครองร่างของนางได้อย่างราบรื่น แต่ข้าเชื่อว่าบุคคลที่ทำให้เกิดเหตุเช่นนี้ก็คือเจ้าใช่หรือไม่ <laughs> ฉู่เฟิงอย่าโทษตัวเองเลย การที่นางอยู่รอดมาถึงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเพราะเจ้า
แล้วข้าจะช่วยนางได้อย่างไร
ตราประทับ บงกชอมตะสามารถสยบภูตผีปีศาจตนนั้นได้
ตราประทับบงกชอมตะ
ของสิ่งนั้นสามารถหามาได้ในดินแดนตราประทับสวรรค์อมตะ
ท่านอยากให้ข้าเข้าไปหาตราประทับบงกชอมตะใช่หรือไม่
นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้า พวกเราออกไปกันเถอะ
แม่นาง เจ้ามีธุระอันใดหรือ
คุณชาย ข้าเป็นข้ารับใช้อยู่ในยอดเขาสายหมอก นายหญิงสั่งให้ข้าพาท่านไปชมภาพวาดรูปตราประทับวงกตอมตะเจ้าค่ะ
เข้าใจแล้ว นำทางได้เลย
คุณชายถึงแล้วเจ้าค่ะ นี่คือตำหนักลื่นลม ซึ่งข้ารับใช้มักจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปเจ้าค่ะ
แม่นาง รบกวนเจ้าด้วย มีแต่ผู้ที่อยู่ระดับปราชญ์ยุทธทั้งนั้น
ช้าก่อน ผู้ที่ไม่มีป้ายคำสั่งสายหมอกไม่มีสิทธิ์เข้ามาข้างในนี้ เจ้ายังอ่อนต่อโลกรีบออกไปเสียเถิด
เจ้าเป็นใคร ถือสิทธิ์ใดมาขัดขวางข้า เกิดอะไรขึ้น
คุณชายหลิน ข้ากำลังสั่งสอนเจ้าชั้นต่ำนั่น
พูดไปก็เปลืองน้ำลายเปล่า เรียกองครักษ์มาไล่มันออกไปซะ พวกเจ้ามีสิทธิ์ทำเช่นนั้นหรือ เจ้า
ศิษย์น้องอูฉิง เจ้ามาถึงแล้ว
เจ้าเป็น
แม่
แม่นาง แม่นางซุนหวู ท่านรู้จักมันหรือ
อาจารย์ข้าเชิญเขามาด้วยตัวเอง พวกเจ้าคิดทำอะไรกัน
คือข้า ไปได้แล้ว
ศิษย์น้องอูฉิงตามข้ามา
นางรู้จักข้างั้นหรือ เหตุใดข้าไม่เคยเห็นหน้านางมาก่อน
นี่คือตราประทับวงกตอมตะ งดงามใช่ไหมล่ะ
ศิษย์พี่ชุนหวู เราเคยพบกันมาก่อนหรือไม่
เจ้าลืมข้า
พวกเราเคยพบกันงั้นหรือ
ข้าเป็นคนให้ป้ายคำสั่งสายหมอกนี้กับเจ้าเองไง
เป็นท่านเองงั้นหรือ โปรดยกโทษให้ข้าด้วย
ฮึม ข้าไม่ได้คิดมาก อย่าได้ใส่ใจ อู่ฉิงช่างโง่งมนัก เพียงแค่ข้าเปลี่ยนรูปโฉมก็จำข้าไม่ได้ อย่าเสียเวลาอยู่ที่นี่เลย ข้าจะพาเจ้าไปพบกับศิษย์พี่ทั้งสามของข้า พวกเราแบ่งระดับตามสีฤดูกาล แบ่งออกตามสี่ฤดูกาล เชี่ยหยูคือพี่ใหญ่ ตงเสวียนคือพี่รอง ชิวจู๋คือน้องสาม ส่วนข้าชุนหวู่น้องเล็ก รีบไปกันเถอะ ข้าจะพาเจ้าไปพบพวกเขา พวกท่านดูสิว่าข้าพาใครมา หืม พาใครมากันนะ
นั่นสิ
น้องหวู่ มารยาทของเจ้าอยู่ไหนล่ะ เหตุใดจึงจับมือกับบุรุษเช่นนั้น ข้าไม่ได้แตะตัวใครเลยนะ นี่คือศิษย์น้องอู่ฉิง คนที่ท่านอาจารย์มอบป้ายคำสั่งสายหมอกให้
คารวะศิษย์พี่ โอ้ ปราชญ์ยุทธห้วงที่หนึ่งงั้นหรือ
ศิษย์พี่หยู ศิษย์พี่เชียหยู ท่านบอกมีอะไรสนุกๆมิใช่หรือ รีบนำมันออกมาได้แล้ว เจ้าเองก็รู้วิธีเล่นมัน นี่คือแผนที่วงกตพิศวงที่ข้านำมาให้ทุกคนเล่นในวันนี้ยังไงล่ะ ปริงปริงแผนที่นี้พิเศษยิ่งนัก โอ้ สวยงาม ในภาพวาดนี้ปรากฏน้ำตกจำนวนเท่าไหร่ หากใครเห็นสายธารน้ำตกแล้วก็ตอบคำถามลงไป หากตอบถูกจะได้รับพลังอำนาจ หากตอบผิดจะทำให้พลังลดลง
น่าสนใจยิ่งนัก งั้นข้าหลี่โม่ขอลงก่อน
จ้าจ้าไฟช็อต
พลังจิตสัมผัสข้าอ่อนแอลงมากเลย
ข้าเองก็บอกท่านไปแล้ว หากท่านหาโอสถฟื้นฟูได้พลังจิตสัมผัสก็จะกลับคืนมา
แม่นางเชียยู่ไม่มีวิธีอื่นงั้นหรือ
แม้แต่อาจารย์ข้ายังไม่สามารถช่วยได้ แล้วข้าจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง ฮิฮิฮิข้าขอลองบ้าง หยุดนะ พี่อะ พวกท่านมีใครสามารถบอกได้บ้างว่ามีน้ำตกเท่าไหร่อยู่ในภาพวาดนี้
ข้าจำได้ว่าศิษย์น้องจูนั้นฝึกฝนทักษะพิเศษบางอย่าง เขาสามารถรวบรวมพลังจิตสัมผัสไว้ที่ดวงตา และเห็นในสิ่งที่คนปกติไม่อาจมองเห็นได้ ทักษะที่พวกเขาพูดถึงนี้เหมือนเนตรสวรรค์เลย